สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องขวัญหนึ่งคุกกิ้งค่ะวันนี้ทางช่องของขวัญนะคะก็มีวิธีการบ่มทุเรียนที่แกะออกมาแล้วดิบนะคะ ทำยังไงถึงจะทำให้เขาสุกได้นะคะวันนี้ขวัญก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ วันนี้ขวัญได้ทุเรียนที่ซื้อมาจากร้านนะคะค่อนข้างจะแข็งเลยค่ะดิบนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับอ่อนมากนะคะเรายังสามารถที่จะนำมาบ่มนะคะเพื่อที่จะให้เราได้ทานทุเรียนเนื้อหวานๆสุกได้นะคะเราไปทำกันเลยค่ะขวัญก็จะนำทุเรียนที่ ดิบตัวนี้นะคะมาห่อกับฟอยล์นะคะ พันไว้ให้สนิทเลยนะคะไม่ให้มีอากาศเข้านะคะทุกคน พันไปเรื่อยๆค่ะ เวลาที่เรานำไปแช่เขาก็จะไม่มีอากาศแล้วก็จะไม่มีไอน้ำ ขึ้นมาในกล่องนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นถุงก๊อบแก๊บก็ได้ค่ะถุงหิ้วที่เราใส่อาหารนะคะนำมาห่อไม่ให้มีอากาศเข้าไปนะคะแล้วก็ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำกล่อง ประมาณนี้นะคะกล่องใส่อาหาร ที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ นำทุเรียนที่เราห่อฟอยล์เรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปในกล่องนะคะ ปิดให้สนิทเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะ ที่ขวัญทำการ แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วขวัญก็จะนำเขา ไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะสักประมาณ1วันค่ะ อาจจะไม่ถึง1วันก็ได้นะคะบางภูที่ ค่อนข้างจะ บ่มได้สุกง่าย ถ้าเขาสุกแล้วมันก็จะนิ่มค่ะ จากที่เราทิ่มไม่เข้าเลยนะคะใช้มือจิ้มแล้วมันก็จะไม่ มันก็จะแข็งตัวอยู่เวลาที่เราบ่มออกมาแล้วเขาก็จะนิ่มแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ จะเริ่มมีกลิ่นหอม เมื่อครบ1วันแล้วนะคะขวัญก็นำออกมาจากตู้เย็นค่ะ ก็ได้เนื้อทุเรียนที่นิ่มแล้วนะคะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจมากๆเลยค่ะทุกคน หรือไม่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่อยากใส่ในตู้เย็นก็ได้นะคะสามารถวางไว้ข้างนอกได้แต่ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าอยู่ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ทุเรียนก็จะเน่าด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตดีๆค่ะแต่ถ้า ขวัญลองวิธีนี้ที่ใส่ในตู้เย็นเนี้ยก็จะได้เป็นผลดียิ่งกว่านะคะ ก็คือทุเรียนของเราไม่เน่านะคะ แล้วก็นิ่มสุกดีด้วย แล้วก็จะนำทุเรียนนี้นะคะไปทานกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องของขวัญก็ นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ เคล็ดลับสาระดีๆของการบ่มทุเรียนนะคะ ที่แกะออกมาแล้วดิบ มาให้เพื่อนๆรับชม ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ช่อง กดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ขวัญทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ